สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรปีวอกนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีวอกนะครับว่าคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีวอกหรือเกิดในนักษัตรปีใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกครับไพ่2คทาจะเป็นไพ่ที่พูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกครับต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้นั้นจะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานนะครับไม่ว่าจะเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีจากเพื่อนร่วมงานจากคนรอบข้างก็ดีครับรวมถึงคนเกิดปีวอกเองมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความสำเร็จและโอกาสที่รอคอยก็ว่าได้ครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับถามว่าอุปสรรคปัญหาจะยังมีบ้างไหมก็ต้องบอกว่าจะมีเข้ามาบ้างนะครับแต่จะเป็นอุปสรรคปัญหาที่คนเกิดปีวอกนั้นสามารถที่จะรับมือได้ครับสามารถที่จะจัดการได้เพียงแต่ว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคบางอย่างที่มีความเกี่ยวพันกับคนนั้นคนเกิดปีวอกจำเป็นจะต้องยอมถอยบ้างในบางครั้งยอมอ่อนข้อบ้างในบางคราวนะครับเพื่อที่จะทำให้งานที่คนเกิดปีวอกนั้นคาดหวังหรือว่าสิ่งที่จะต้องทำนั้นเดินหน้าต่อไปได้ครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกครับไพ่หนึ่งเหรียญซึ่งจะตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการงานนะครับไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการยกระดับการปรับระดับขั้นในดวงชะตาการงานนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องงานครับกำลังจะได้พบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้มีเกณฑ์จะได้งานนะครับใครที่กำลังทำงานก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆหรือว่าได้เริ่มต้นกับโครงงานโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลา 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส และช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกก็ว่าได้นะครับ และในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างครับ ว่า 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกครับ 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินของคนเกิดปีวอกจะคล่องตัวดีครับไพ่ราชาแห่งเหรียญจะเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของการเงินได้ดีใบหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีวอกว่าการเงินมีเกณฑ์ที่จะคล่องตัวมากขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับค้าขายก็จะค้าขายดีขึ้นมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสใหม่ๆทางการเงินนะครับทำธุรกิจส่วนตัวการเงินก็จะคล่องตัวดีครับคนทั่วไปก็เช่นเดียวกันนะครับการเงินของคนเกิดปีวอกต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ หากในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่มีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆก็ต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับไพ่บทสรุปในดวงชะตาการเงินอย่างไพ่7ถ้วยนั้นเราจะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีวอกนะครับเรียกได้ว่าโอกาสใหม่ๆยังเปิดกว้างและรอคอยคนเกิดปีวอกอยู่เสมอจะมีโอกาสใหม่ๆหรือว่าสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามานะครับแต่คนเกิดปีวอกนั้นจะต้องตั้งใจแล้วก็ทำอย่างเต็มที่เท่านั้นจึงจะสำเร็จได้ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภนั้นไม่เด่นนักนะครับเพราะฉะนั้นหากใครที่หวังจะเสี่ยงโชคคงต้องดูให้พอเหมาะพอสมนะครับ ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างนะครับว่าคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้นั้นไพ่7เหรียญจะพูดถึงช่วงเวลาที่คนเกิดปีวอกจะต้องคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณและคนรักนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอนาคตที่คุณและคนรักนั้นจะมีร่วมกันนี่เป็นช่วงเวลาแห่งการคิดการตัดสินใจเกี่ยวกับคุณและคนรักก็ว่าได้นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้ไพ่ราชินีแห่งจันทร์นั้นจะเตือนให้ระวังปัญหาหนึ่งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ครับนั่นก็คือการที่จะต้องระวังในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นระหว่างคนเกิดปีวอกและคนรักนะครับต้องระวังว่าจะมีคนเข้ามาเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักหรือการที่คุณนั้นเข้าไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจก็เป็นได้เช่นกันนะครับรวมถึงปัญหาในเรื่องของความลับที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นปิดบังไว้ก็ระวังว่าจะกลายเป็นปัญหาได้เมื่อความลับนั้นไม่เป็นความลับอีกต่อไปนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้คนเกิดปีวอกจำเป็นจะต้องตัดสินใจในทุกๆเรื่องที่เข้ามาหรือว่าในทุกๆการตัดสินใจอย่างรอบคอบและพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่ารีบหาบทสรุปจนเกินไปนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกในช่วง 16 จนถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้นั้นถ้าเป็นคนโสดก็ยังไม่มีเกณฑ์จะพบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่และถ้าใครที่อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ต้องขอให้ดูให้ดีดูให้แน่ใจว่าคนที่คุณนั้นจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ด้วยนั้นเขายังโสดและยังไม่มีเจ้าของจริงๆใช่ไหมนะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไปครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีนะครับก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้คนเกิดปีวอกนั้นเก็บไว้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจนะครับจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีวอกทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ